เออกามเทพซ้อนกล
ครับ
อันนี้เขามีเกมมาเองด้วยใช่ไหม
เออ
มีมาสามเกมครับ
ฮะ
มีแข่งกินตะโก้
เออ
มีโยนสล็อตลงตะกร้า แล้วก็เกมจิ๊กซอว์ครับผม
เออ นี
เก่มเยอะมาก
มีสามเกมเมื่อกี้พี่ก็บรีฟเขาบอกว่า มิ้งกับพี่มิ้งเนี่ยไม่ต้องรู้หรอกกฎกติกาเดี๋ยวให้ทางพระเอกผู้พระผู้พระนางเป็นคนพูดเลยว่าเกมแต่ละเกมมีกติกายังไงบ้าง
อ๋อคือเราไม่ต้องอยู่บนเวทีเลยใช่ไหม
ไปไป
เออดีดีเอาเต็มที่เลยพี่
ทำไม
อ๋อไม่ไม่
ยกให้
เอ่อ
ฮะ
อยู่ก็ได้นะครับ
เฮ้ย
ทำทำอะไร ทำก็ได้
เอาว่ามา
ก็
ให้ให้ทำอะไรบ้าง
ให้แฟนคลับส่งตัวแทนมาครับสิบคน อ๋อสิบคนนะครับ อ๋อจับฉลากครับ ขอโทษครับ
สิบคน
ขอโทษครับ
กลัวเวทีจะรับน้ำหนักคนที่วิ่งมาไม่ไหว
โทษครับ
จับฉลากอ่ะ
อ่า
สิบ number นะครับหยิบไปนะครับผม
ประกาศกันเลยทีเดียวนะคะ
รุ่งรัตน์งามนาครับ
อยู่ไหนครับยังอยู่ไหม
รุ่งรัตน์งามนา
ไม่อยู่สละสิทธิ์นะ
คุณรุ่ง
ลุงรัก
คุณรุ่งรัตน์งามนา
ถ้าอยู่ยกมือครับไม่อยู่สละสิทธิ์
สลาเจนไป
โอเค
มาค่ะ
เติมบุญ อาการถครับ
อยู่ไหม
คุณเลยนะคะ
เติมเติมบุญ
เติมบุญ
คุณเติมบุญอา
อาการถครับ
อาการถค่ะ
ยกมือครับถ้าอยู่ อยู่แล้วอ่าคน
ยกมือนะคะ
อยู่นะครับเดี๋ยวนะครับ
ที่หนึ่งมา
โอเค
อ่า นี่นะครับของของผมนะครับ
ได้มาแล้ว
ขออนุญาตอ่านชื่อนะครับ คุณ ชโทนน้อยเผ่าใช่ไหมครับ ครับชโทน ชโทนนะครับ
ไม่ใช่ชื่อ
ไม่ใช่ครับ
สโคนสโคนอะที่เป็นขนมอะ
อ๋อ
ชื่อ
รอเรือหายไปทีนั้นคือชโรธรน้อยเผ่าใช่ไหมครับอ่า
สรุปคือพี่ใช่ไหมครับ
คุณชโรธรนะคะ
ครับ
ขึ้นมาเลย
รอเรือตกไปนะครับ เลยเป็นชโทนเลยชโรธรน้อยเผ่าครับผม
คุณชโลธร
ท่านที่สามท่านที่สามค่ะ
เดี๋ยวนะชโลธรเปลี่ยนไปเป็นคุณสกล
ชโทนชโทนครับชโทนชโรธรขอโทษขอโทษ
ชโรธร
คนต่อไปนะครับคุณภัทรประพรอินทราวุฒิครับ
โอ้โห
อยู่ไหมคะ
ภัทรประพรอินทราวุฒิ
ยกมือก็ได้ยกมือ
ตอนนี้เราได้แค่สองคนเองอยู่อีกไหม
อยู่ไหมคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วสามคนแล้วนะคะท่านที่สี่
สามคนแล้วนะครับสามคนแล้วใช่ไหม
อ่ะ
คนต่อไปครับสุภาพรณวิเชียรครับผม
อยู่ไหมคะคุณสุภาพรวิเชียรทางนู้นนะคะห้าสี่คนแล้ว
มาแล้ว สี่แล้ว
สี่แล้วค่ะ
ปาริชาติน่วมบุญหนุน ปาริชาติน่วมบุญหนุนนะครับ
อยู่ไหมคะคุณบาริชาติ
ปาริชาติน่วม
โอเคห้าท่านแล้ว
เกศสิรินธนาทิพย์วัฒนานนท์ครับเกศสิรินธนาทิพย์วัฒนานนท์
คุณเกษริน
เอ๊มาแล้วมานี่อยู่นู่นอยู่นู่นมาเลย
หกท่านแล้วท่านที่เจ็ดค่ะ
ต่อไปคนที่เจ็ดนะครับคุณแสงระวีเลิศวานิช กิจครับแสงระวีเลิศวานิชกิจ
อยู่ไหมครับ มีใครยกมือไหมคุณแสงระวี ด้านหลังมีไหมครับ ไม่มีจับใหม่ครับ
ฮะ
เอาห้าก่อนเหรอห้าเหรอ
เอาห้าคนก่อนเหรอ
เอาห้าท่านก่อน
ห้าห้าคน
ท่านที่ประกาศชื่อไปแล้วมารอข้างเวทีได้เลยนะคะ
เอาห้าคน โอเคครับ
อ๋อโอเคน้องเขามาบอกว่าหนูเป็นพี่ของเติมบุญค่ะเติมบุญยังเล็กอยู่
อ่ะ เมื่อกี้ได้กี่คนแล้วคะที่ประกาศชื่อไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ประกาศ ไม่มี หกหก
เอาเราขอแค่ห้าก่อนบนเวที
โอเคอีกคนหนึ่งรอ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 บสองแล้วกันครับ
รอเกมต่อไป
ใช่ครับ
ค่ะหกเหรอได้ไหม
อ่ะใครจะรอก่อนในนี้หนึ่งคน
โอเค เมื่อกี้ได้หกหรือเจ็ดเมื่อกี้ได้กี่คนแล้วคะตอนแรก
นี่มีหก
เมื่อกี้หกคนครับผมหกครับ
เราเอาให้ครบเลยแล้วเดี๋ยวเรามารอข้างเวทีก็ได้
ได้
คนต่อไปครับคุณกาญจนากรบุภาชาติครับผม กาญจนากรบุภาชาติ
นิชาจับอีกสองคน
เออ
คุณสิวารีตีบังเกิด
พูดเลยนะครับ
คุณสิวารีซีบังเกิด
ซีบังเกิดอยู่ไหมฮะ ไม่
ไหมคะ
ถ้าไม่ยกมือจะข้ามไปเลยนะ
อ่ะ อีกท่านหนึ่งลูก
อยู่ป่ะเอ่ย
เรา
กี่คนแล้ว
เราขออีกสี่ท่านที่เหลือมารอข้างเวทีไว้ก่อน
ที่วิ่งมานี่ใช่ป่ะครับไม่ใช่ใช่ไหม
เอา
ข้ามเลยข้ามเลยอ่ะอันนี้
ครับคุณต่อไปครับคุณประภัสสร
ชื่ออะไรครับคนนี้ชื่อ
ประภัสสร
มาไหมคะ
อ๋อโอเคครับ
มาแล้วนะคะ
ครับตอนนี้กี่คนแล้วเจ็ดแล้ว
สองสี่หกเจ็ดแปด
คุณประภัสสรพรบุตรครับ
อยู่ไหมครับอย่าวิ่งมาเฉยๆยกมือด้วยเราจะได้เห็น ไม่มีข้าม
อยู่ไหมไม่อยู่ คนต่อไปครับคุณกันนิกาชาสมบัติครับ กันนิกาชาสมบัติไม่อยู่นะครับกลับบ้านไปแล้ว
ไม่อยู่ ข้ามเลยครับ
ใช่ใช่นี่พูดไปแล้ว
ได้ไหมได้ไหมเหลือนิดเดียว
คนต่อไปครับคุณพิชุยาภาแก้วจันทร์ครับ พิชุยาภาแก้วจันทร์
เหนียวมากเหนียวขนาดนี้
ยังไม่
หกคนเจ็ดคนเราก็โอเคนะ
อ่ะเจ็ดคนก็พอเลยแข่งเลยไหมล่ะ
อ่ะงั้นแข่งเลย
เริ่มเลยดีกว่ารวมกันตัดตอน
เดี๋ยวตะโก้จะบูดก่อนครับผม
ใครเป็นคนคิดคะเนี่ยแข่งตะโก้เนี่ย แข่งตะโก้
น่าจะเป็นผู้จัดการคิดครับ
ใครเป็นคนคิดนะครับผู้จัดการ
น่า ครับน่าจะเป็นผู้จัดการคิดครับ
พี่เมย์ชอบกินโค
พี่เพ
ครับ เป็นคน
วิ่งหนีเลย
ชอบกินตะโก้ครับผม
ครับ
อีกอีกสองคนครับอีกสองคน
อีกอีกสองที่
อีกสองที่นะคะ
การแข่งก็คือง่ายๆนะครับเราจะไม่กินเนื้อตะโก้
ครับ
ให้กินเปลือก
เราจะกินใบตองนั่นเอง
กิน
ใบตองกินใบตอง
บ้าเหรอ
ไม่ใช่ ใครกินใบ
โดย ไม่ใช้ปาก
เราต้องบอกทุกท่านเลยนะคะว่า
เราเราจะไปกินจานเพื่ ข้าง
ไม่ได้ ต้องบอกทุกท่านเลยนะพี่จะเก็บกล้องก่อนไหมคะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตะโก้เลอะกล้องเราบอกทุกท่านเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเราคัดสรรตะโก้คุณภาพดี ขายอยู่ที่ตลาดคูบอน
ๆครับ
เราซื้อแบบค้างคืนมาแล้วสามคืน
ใช่
เพื่อให้ทุกท่านได้ลิ้มรสตะโก้อย่างอิ่มหนำสำราญและให้
ไม่ต้องห่วงคุณจะเป็นเพื่อนรักกับโถส้วมไปอีกสามวัน จะบ้าเหรอไม่ใช่
อ่ะ กฎกติกาเป็นยังไงบ้างคะพี่
อันนี้
ก็
ไม่
นก
คือใครกินหมดก่อนชนะครับผู้ชนะมีแค่คนเดียวจะ
เอี่ยม
ง่ายๆเท่านั้น
ได้ของรางวัลที่เราเตรียมไว้ให้ครับผม
โอเค
กินหมดนี่เลยเหรอครับ
หมดโอ้โห
เอาตรงๆเลยนะคะ
มันมีกี่อันเดี๋ยวขอนับก่อน
จะไหวแล้วเนี่ยหมดเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะต้องแบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเกือบยี่สิบอัน
ผมว่าเอา เอา เอาแค่ชั้นบนดีไหมครับ
อุ้ยน้อยไป
ดีที่โอ้โห โอ้โห
เอาอย่างนี้นะคะคุณพี่
ชอบอ่ะ
คุณพี่ตรงกลางดูยิ้มแบบ นี่แหละเกมของฉัน <laughs> พี่ดูมีความสุขมากเอางี้นั่งลงไหมคะพี่เดี๋ยวมันจะเลอะเลอะหล่นคว่ำกันไปหมด
ครับนั่งนั่งนั่งกินได้ครับ
อ่า
เออ
เอาล่ะเอาพร้อมไหมล่ะ
ผมรู้แล้ว
กินหมดไหวไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องเป็นหมด เอาเป็นว่าเราจับเวลาแค่สามสิบวิ
ใครกินได้เยอะกว่า
ให้หนึ่งนาที
เออ
ให้หนึ่งนาทีเยอะไป
สามสิบวิน้อยไปไหมพี่ลูก
สามสิบวิใครใครอัดเข้าไปในเยอะที่สุดคนนั้นชนะ
เอาตรงๆนะ
เอาเลยโอเค
สามสิบวิพอ
โอเค
สามสิบวิเนี่ย
ถ้ายังตัดสินไม่ได้ต่ออีกสามสิบวิ
สามสิบวิเนี่ยพี่กินได้สามถาดเลยนะ
ไม่แล้วเราคอยดูด้วยนะคือ
งั้นขออีกหนึ่งถาดมาให้คุณมิ้นด้วย
คือถ้าถ้าหมดเวลาแล้วคือหยุดเลยนะหยุดเลยต้องช่วยดูด้วยห้าม
โอเคค่ะ
นี่เดี๋ยวผมจับเวลานี้
ห้ามโกง
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งนะคะ
เลย
อ่า
เดี๋ยวผมก็จับเวลาให้สามสิบวิ
นับพร้อมกัน
เดี๋ยวขอให้ทุกคนวางวาง
เอาทุกคนวางตะโก้ลงกันก่อน
วางครับวางไว้นะครับ
ว่างอ่าพร้อม
ใจเย็นๆ
เตรียมตัวเดี๋ยวผมจะนับให้นะครับและผมกดสตาร์ทนะครับโอเคไหมครับ
พร้อมนะทุกคนนะ
คุณบิ๊กนับด้วยครับ
หนึ่งสองสามเร็วโอ้ยกินเข้าไปกินเข้าไปอ่า ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห กินไปกินไปไม่ต้องขำนั่นครับผมยัดเข้าไปก่อนยัดเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยเคี้ยวได้
สิบวิครับผมเหลืออีกยี่สิบวิ
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปเดี๋ยวค่อยเคี้ยว
สิบห้าวินะครับผม
โอ้โห
โอ้โห
เห็นได้เลยว่าความตะกะมีอยู่จริง
เอาละครับ แล้ว ตอนนี้คน
ยี่สิบวิครับสิบวิสุดท้ายครับ
นำอยู่ที่ห้าอันหกอันแล้วครับ
เจ็ด หก ห้า
เร็วเร็วเร็ว
สี่ สามสองหนึ่ง
หยุด
ศูนย์หมดเวลาครับผม
โอ้โห
ๆโอ้
ไป
มันจะยากแค่ไหนเชียร์กินตะโก้
อ้าว
นะก็นิดเดียว
เรา
อ่ะ
มา
เดี๋ยวเรามานับกันดูนะครับคุณโตโน่ว่าคุณพี่ท่านนี้เขมือบเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ครับ ทานครับทาน
กินกินตะโก
กินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อันนี้ช่วยพี่กูไปเม็ดหนึ่ง
ช่วยกินอันนึงด้วยเออ
อันนี้ช่วยกินไปสองเม็ดนะ
อ่ะให้โตโน่กับนิชาเป็นคนนับ
อ่ะให้พี่เม็ดเรา
ครับ ฟังผมก่อนนะครับหนึ่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนแรกเจ็ดชิ้นครับผม
เจ็ดเหรอคะ
เจ็ดนี่คือเหลือหรือว่า
กินไป
เจ็ดคือกินเข้าไปครับ
กินไปเจ็ดชิ้นอ่ะ
นี่เจ็ดค่ะเจ็ดเหมือนกัน
คนที่สองก็เจ็ดเหรอ
สองสี่หกเจ็ดเจ็ดเหมือนกัน
คน คนต่อมาเหรอครับ นี่สาม
เจ็ด
คนที่สามนี่สองนี่สามนี่เจ็ด
นี่เจ็ดนี่ก็เจ็ด
เสมอเท่ากันสามคนนะครับ
งั้นเราต่ออีกสักสิบวิไหมคะ
เออต่ออีกนะ
กินยังกินไหวหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่พี่ท่านนี้เนี่ยโดนไปแค่สามนะคะอ่ะตกตกอันนี้ตกรอบไป
เอางี้ เอา เออคนแพ้ยืนขึ้นครับผมคนแพ้ยืนขึ้น
คนแพ้คนแพ้นะคะที่ได้สามนะคะยกขึ้นนะคะ
ยืนขึ้นคนแพ้ยืนขึ้นครับ ช่วยเอาตุ๊กตาตุ๊กตาตัวเล็กมาให้นะครับ ให้คนแพ้นะครับ
เป็นของรางวัลนะคะ
ครับคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง เป็นตุ๊กตาสล็อตนะครับ
ค่ะ
จำลองมาจากหน้าของนิชานะครับผม
พี่โอดูหน้าตัวเองด้วย
อ่า
เดี๋ยวนิชาจะเซ็นให้ด้วยนะครับ
อ่านะคะแสดงความยินดีกับทั้งทั้งสี่ท่านนะคะ
เอ่อคุณพี่ท่านนี้ที่นั่งอยู่คืออิ่มมากเลยไงฮะ ลุกไม่ไหวเหรอ ยังต่อได้อยู่อ๋อระหว่างนี้ก็กินเลยก็ได้